นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ยิ่งรักยิ่งแค้น แต่งโดย Anutta ตอนที่ 26 เรื่องที่ภัสสรดื้อ ก็เรื่องปัญหาเดิมๆ แต่พอนุ่นมาอยู่ด้วย คอยเลี้ยงลูก คอยทำงานเล็กๆน้อยๆให้ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่พอเขากลับมา จึงให้นุ่นไปนอนห้องที่เขาเคยอยู่เดิม เชษฐ์วิรุธทำหน้าที่พ่อไม่เคยขาดตกบกพร่องต่อหน้าที่ มีแต่ตัวเธอเองที่ยังไม่ยอมเปิดใจรับเขาเข้ามาด้วยความแง่งอนปนทิฐิ เรื่องเดิมๆทั้งที่แต่ดั้งแต่เดิมก็ไม่ใช่คนหัวแข็งอะไร เชษฐ์วิรุธอยู่ได้แค่2 วันก็ต้องกลับไปคุมงานอีกเป็นสัปดาห์ จากที่ไม่ค่อยได้นอนพักจึงหนักกว่าเดิม คราวนี้ถึงเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เพราะอยู่ๆเขาก็ไม่ได้กลับตรงเวลา ทั้งๆที่เคยบอกตอนที่วิดีโอคอลมาหาลูกว่ากำลังจะขับรถมาถึงในเย็นวันนี้ จนกระทั่งตอนนี้เกือบ4 ทุ่ม ยังไม่มาถึงห้อง คนรอเวลาจึงชะโงกมอง จู่ๆก็มีสายเรียกเข้าจากปราณี คุณป้า เธอเรียกท่านน้ำเสียงร้อนรนนิดๆ เพราะอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วง เพราะเขาไม่เคยผิดเวลามาก่อน หนูฝน ท่านอึกอักมีเสียงสะอื้นน้อยๆดังมาแว่วๆ เกิดอะไรขึ้นหรือคะ รีบถามเสียงสั่น เพราะคิดหวาดหวั่นเอาไว้อยู่แล้วว่าจะต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ ป้า ป้ารับโทรศัพท์เมื่อชั่วโมงที่แล้ว พวกมูลนิธิกู้ภัยเขาโทรมาบอกป้าว่าตาเชษฐ์เกิดอุบัติเหตุนะลูก เสียงที่บอกเป็นเสียงสั่นเครือจนคนฟังรู้สึกขนลุก ใจวูบหายลงไปอยู่ที่พื้น เธอทรุดตัวลงนั่งหน้าซีด ยกมือปิดปาก ขนลุกไปทั่วสะพาง อะไรนะคะ เสียงถามออกจากตะกุกตะกักเหมือนไม่อยากจะเชื่อ แก้มซึ่งอยู่กับเธอในตอนนั้นจึงขยับเข้าไปหา มีอะไรหรอน้ำฝน เธอมองหน้าเพื่อน ป้าไม่รู้ว่าตาเชษฐ์เป็นยังไงบ้าง เพราะป้ายังไปไม่ถึงเลย ป้ารู้แค่ว่าอาการไม่ดีเท่าไหร่ บอกพร้อมกับมีเสียงสะอื้นนิดๆ จนคนฟังใจหล่นหายเผลอน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เขาอยู่ไหนเหรอคะ อุตส่าห์ถามทั้งที่ประกาศตนว่าเกลียดเขานักหนา ปราณีบอกชื่อโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในเครือประกันภัยที่เชษฐ์วิรุธได้ทำเอาไว้ หลายปีก่อนหน้านี้ แต่อยู่ห่างจากจังหวัดที่เธออยู่พอสมควร เธอหันไปมองลูกที่ยังหลับ ทำใจดีๆนะลูก เดี๋ยวป้าไปดูก่อน นั่นแหละ เมื่อปราณีวางสายไปแล้ว ภัสสรจึงทิ้งมือถือลงบนเตียง ก่อนจะก้มหน้าลงบนฝ่ามือที่กำลังสั่นเทา แก้มและนุ่นขยับเข้ามาใกล้ ก่อนที่แก้มจะแตะไหล่เธอที่กำลังสะเทือนด้วยแรงสะอื้น เกิดอะไรขึ้น เธอวางมือลงบนมือของแก้ม ก่อนจะพูดออกมาเบาๆ คุณเชษฐ์เกิดอุบัติเหตุ ป้านีเพิ่งโทรมาบอก ตายจริง แก้มร้องทันทีด้วยความตกใจ ยกมือทาบอก ยังไม่ตายหรอก แค่ท่าทางจะหนัก เธอบอกเพื่อน ขอโทษไม่ได้ตั้งใจจะพูดอย่างนั้น แล้วฝนจะทำยังไงจะไปหาเขาไหม เธอส่ายหน้าเมื่อมองดูลูก ฉันไม่อยากไป รอฟังข่าวที่นี่ดีกว่า เสียงที่พูดยังสั่นเครือ ก่อนที่เด็กน้อยจะเริ่มงอแงเหมือนรู้อารมณ์อันอ่อนไหวของมารดา เธอรีบหันมาอุ้มลูกทั้งที่น้ำตายังหยดอยู่อาบแก้ม เฝ้ารอโทรศัพท์จากปราณีอย่างใจจดจ่อ แต่เด็กน้อยก็ยังคงอ้อนต่อไปเหมือนรู้ว่าตอนนี้คือเวลาที่ควรจะเสียใจ ทุกคนไม่เป็นอันหลับอันนอนแม้แต่นุ่นเอง ก่อนที่ข่าวในทีวี จะออกมาอย่างอึกทึกครึกโครมให้เห็นว่าเกิดเหตุการณ์รถทัวร์เบรกแตกชนรถที่ติดไฟแดงอยู่เกือบ10คัน และเธอก็เห็นรถของเชษฐ์วิรุธในนั้นด้วย ยิ่งเห็นคนเจ็บรอการช่วยเหลือยิ่งแทบจะขาดใจ เขาติดอยู่ในรถ กว่าจะมีคนเข้าไปช่วยเขาต้องใช้เครื่องตัดถ่าง เพื่อที่จะเปิดประตูรถเอาตัวของเขาออกมาได้ คนเคยทิฐิร้องไห้โฮ จนแก้มต้องมากอดปลอบเธอไว้ มันเป็นข่าวด่วนเพราะมีคนเสียชีวิตเกือบ10ราย รวมทั้งคนขับรถทัวร์ด้วย ไปหาเขาเถอะนะ เดี๋ยวเราขับรถไปให้ แก้มออกความคิดเห็นแต่เธอกลับส่ายหน้า รู้ว่าถ้าไปคงทำใจไม่ได้แน่ๆ ไหนจะลูก แก้มจึงได้แต่ถอนใจก่อนจะรีบโทรถามข่าวจากปราณี เพราะตอนนี้ภัสสรคงไม่มีอารมณ์จะทำอะไรไหว คุณป้าขาแก้มเองนะคะ คุณเชษฐ์เป็นยังไงบ้างคะ ทางโน้นกำลังสะอึกสะอื้น กำลังผ่าตัดอยู่จ้ะ หมอบอกว่าเขาขาหักซี่โครงร้าว หน้าก็ช้ำเพราะถูกแอร์แบ็กอัดใส่ เสียงสะอื้นทำให้แก้มรู้สึกแย่ไปด้วย หนูฝนไม่มาเหรอลูก ถามเพราะได้ยินเสียงหลานร้องโยเยเสียงดัง ไม่ได้ไปหรอกค่ะ เจ้าตัวเขาไม่กล้าไปกลัวทำใจไม่ได้ ไม่มาละดีแล้ว สงสารเยรุ้ง อยู่โน่นแหละ ที่นี่มันมีแต่เชื้อโรค แต่ถ้าให้ดี หนูช่วยเกลี้ยกล่อมให้หนูฝนกลับบ้านสวนเถอะนะ ช่วยป้าหน่อย มาอยู่ช่วยป้าทำงานบัญชีกับป้าก็ได้ ป้าจะจ้างต่อเอง มีงานให้ทำตลอดปีแหละลูก แก้มอ้อมแอมเพราะไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี หันมามองเพื่อนที่กอดลูกร้องไห้ จะพยายามก็แล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะตอบออกไปอย่างนั้น แต่รู้ว่าคนอย่างภัสสรคงไม่มีทางใจอ่อนง่ายๆ คุณป้าว่าไงบ้าง รีบถามทั้งที่สายรุ้งยังดูดนมของเธอ ตัวเธอโยกไปมาไม่รู้กล่อมลูกหรือกล่อมใจตัวเองที่กำลังสั่นเทา กำลังผ่าตัดอยู่จ้ะ คนฟังรู้สึกใจหายกอดลูกแน่นกว่าเดิม ป้าว่าซี่โครงร้าวขาหัก อ้อ ถูกแอร์แบ็กอัดใส่หน้าด้วย ท่าทางจะเจ็บเอาเรื่องอยู่นะ น่าสงสารชะมัด อยากมาหาลูกก็มาไม่ถึง อ้อมพูดติดประชด น้ำตาคลอนิดๆ ภัสสรหันหน้าหนีเสีย แอบเช็ดน้ำตาป้อยๆ รู้หรอกว่าเขาพยายามเพื่อเธอเพื่อลูกขนาดไหน แต่ถ้าแค่นี้เขาทนไม่ได้แล้วจะทำอย่างไร รู้ดอกว่าเพื่อนพูดประชดไม่คิดโกรธ ไม่รู้อะไรก็อย่าว่าเราเลยแก้ม เธอพูดแล้วหันหน้าหนี ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวที่เคยถูกกระทำ ทำให้แก้มหันมาหานุ่นที่ก้มหน้าหลบตาเธอเช่นกัน แสดงว่านุ่นเองก็ต้องรู้อะไรมาบ้างไม่มากก็น้อย เพราะเป็นคนที่ทำงานอยู่ในบ้าน ข่าวเคราะห์ถึงขนาดนี้แล้ว ภัสสรก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ไม่ยอมรับรู้ว่าคนที่นอนป่วยจะรู้สึกอย่างไร ทั้งที่อยากจะกลับมาหาเมียหาลูก ก็ยังทำไม่ได้แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปได้เล่า นอกจากนอนรอความหวังให้ภัสสรใจอ่อนเสียที ขอแค่พาลูกมาหาเขาสักครั้ง หรือแค่ยอมกลับบ้านสวน ให้เขาพอจะหมดห่วง คืนนั้นและวันต่อมา เด็กหญิงชยาพร เอาแต่ร้องไห้โยเย เมื่อลองวัดไข้ดูถึงได้รู้ว่า แม่หนูน้อยมีไข้อ่อนๆ แก้มจึงต้องพากันไปหาหมอ พ่อก็เจ็บตัว ลูกก็ป่วยไข้ แม่ก็ป่วยใจ อาการหนักกันทั้งหมด ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปแล้วคราวนี้ แก้มเองก็ได้แต่มืดแปดด้าน จบแล้วนะคะ ยิ่งรักยิ่งแค้นตอนที่ 26 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แต่ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เรื่องเดิมเลยเนาะ เราจะได้มีรายได้นะคะ เป็นของตัวเองนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ